สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาเล่าเรื่อง ดาวราหูแล้วก็ความหมายของดาวราหูนะคะ ดาวราหูจะมีการโคจรย้ายในวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่ดาวราหูจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีมีน และชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ เรามาทราบความหมายแล้วก็อิทธิพลคร่าวๆนะคะ ของดาวราหูกันก่อน ดาวราหูหรืออสุรินทราหู มีตัวแทนเลขศาสตร์เป็นเลข 8 มีการโคจรไปตามจักรราศีราศีละ 18 เดือน หรือ 1 ปีครึ่ง และดาวราหูจะมีการโคจรตามเข็มนาฬิกา ซึ่งต่างจากดาวดวงอื่นๆ ที่มีการโคจรแบบทวนเข็มนาฬิกา ตามหลักโหราศาสตร์ ได้มีการพยากรณ์แล้วก็ให้ความหมายและอิทธิพลของดาวราหูไว้ว่า ดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ซึ่งมาจากจุดคลาด จุดคลาดนี้ก็จะหมายถึงจุดที่ดาวราหูเคลื่อนที่ไปตามจักรราศีต่างๆ ทั้ง 12 ราศีและไปบดบังความสว่างทำให้กลายเป็นความมืดในแต่ละราศีในแต่ละดวงชะตาของแต่ละบุคคล ดาวราหูจะเป็นเกษตรที่ราศีกุม เป็นปรเกษตรที่ราศีสิงห์ เป็นอุดที่ราศีพิจิก เป็นนิจที่ราศีพฤษภ เป็นราชาโชติที่ราศีตุล เป็นมหาจักรที่ราศีมังกร และอีกหลายๆตำแหน่งมากมาย ถ้าดาวราหูทับลัคนาก็ถือได้ว่าเป็นดาวคาด ดาวคาดนี้หมายถึงการตายหรือ การหมดลมหายใจ แต่ในทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ได้มีการพยากรณ์เกี่ยวกับคำว่าคาดไว้สำหรับท่านที่ทำธุรกิจทำเศรษฐกิจในเรื่องของการงานนะคะ ตีความหมายไว้ได้ว่า ท่านผู้นั้นจะเสียชื่อเสียง พังพินาศหรือว่ามีการล้มละลายหมดสิ้นเนื้อประดาตัว ดาวราหูมีคู่แก้วเกลอขวัญคือดาวเสาร์ เมื่อไปทับหรือว่าเล็งดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมที่มี ดาวเสาร์ มีคุณภาพนะคะ ก็จะมีโชคลาภ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แล้วก็จะ ส่งผลทำให้ท่านผู้นั้นนะคะ มีความร่ำรวยกระทันหันเกิดขึ้นโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่านะคะ พื้นดวงเดิมนะคะ มีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือไม่ มีคุณภาพดีหรือไม่นะคะ ถึงจะทายได้ว่าจะมีโชคลาภใหญ่หลวงนะคะ ส่วนในด้านร้ายนะคะ ได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับดาวราหูไว้ว่า ดาวราหูค้นทรัพย์ ก็จะหมายถึงการใช้จ่ายเงินไปกับตัณหาราคะ ความโลภความอยากได้ของตนเอง แล้วก็ จนทำให้หมดสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ หรือว่าสิ้นทรัพย์สินเงินทอง หรือสำหรับท่านใดที่มีการทำธุรกิจลงทุนต่างๆนะคะ โดยไม่มีการวางแผนนะคะ และ เกิดการล้มละลายภายในพริบตา ดิฉันก็ขอให้ความหมายแล้วก็อิทธิพลทั้งในด้านดีแล้วก็ในด้านร้ายของดาวราหูไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็มาทราบอิทธิพลของดาวราหูที่มีผลต่อชาว ราศีมีน หรือชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม จนถึงวันที่ 12 เมษายน ดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะจะได้รับอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศหมายถึงการจบจากหมดสิ้นไปนะคะ สลายไปแล้วมีการเริ่มต้น ใหม่ในสิ่งที่ดีๆนะคะ ดาวราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนอยู่ในเรือนพันธุ พันธุคือครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยนะคะญาติ ในช่วงของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 ก่อนวันที่ 10 กันยายน 2563 ส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว เครือญาติที่ทำงานของตนเอง เป็นเหตุทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งมาพร้อมกับเรื่องของปัญหา บางคนบางท่านอาจต้องย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย มีเรื่องที่จะต้องจัดการปรับเปลี่ยน ขยับขยายหรือว่าซ่อมบำรุงเกี่ยวกับบ้านรถคนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วย มีการสูญเสียเกิดการทะเลาะกันภายในครอบครัว หรือว่าคนในครอบครัวโดน หลอกนะคะ หรือว่าโดนมอมมัวเมานะคะ หรือว่ามีผลกระทบกับชีวิตคู่ การโยกย้ายการงานก็จะเกิดขึ้น จากปัญหาที่เกิดภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดภายในที่ทำงานของตนเองนะคะ มีเรื่องหนักใจ เรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับครอบครัวเครือญาตินะคะ หลังจากวันที่ 10 กันยายน 2563 ดาวราหูจะมีการโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ อยู่ในเรือนสหัชชะ เรือนสหัชชะก็จะหมายถึงสังคม การติดต่อ การเดินทางนะคะ เพื่อน สังคมรอบข้างนะคะ ย่อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคม การเปลี่ยนสังคม การมีการติดต่อเดินทางบ่อยๆขึ้นนะคะ ได้ใช้ช่องทางที่เอื้อประโยชน์จากการเดินทาง แล้วก็มีการติดต่อเจรจา โดยเฉพาะในเรื่องของสายงานประเภท งานนายหน้าหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์อื่นๆนะคะ ที่มีงานใหม่ๆเข้ามาแบบฉาบฉวย แต่ว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังก็เช่นเดียวกันนะคะ คำว่ามัวเมาทายราหู นั้นย่อมมีความลุ่มหลงไปได้ง่ายกับสังคมใหม่ๆ อาจจะมีการติดเพื่อนติดเที่ยว ขาดความยับยั้งชั่งใจ มีการกล้าได้กล้าเสียในการเข้าสังคมนะคะ มีความใจใหญ่กับเพื่อนฝูงนะคะ แต่ละบุคคลนั้น จะได้รับผลดีร้ายแตกต่างกันไปตามพื้นฐานของดวงชะตา ในมุมที่ดีนะคะ ก็จะให้คุณนะคะ อาจจะมีประปรายในบางส่วนนะคะ ที่จะเสีย หน้าที่ของการงานจะมี ทิศทางในที่ดีมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะแต่อะไรที่กระทำในสิ่งที่ตนมีความรู้ในด้านนั้นๆก็จะถือว่า เป็นประโยชน์ที่ดีนะคะแต่สิ่งใดที่ ไม่ได้มีความรู้นะคะเจาะจงนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะที่นำความรู้เกี่ยวกับ ความหมายของดาวราหูแล้วก็อิทธิพลของดาวราหูนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะรับฟังแล้วก็นำประโยชน์ไปใช้นะคะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของท่านด้วยนะคะก็เป็นการนำความรู้มา เผยแพร่ให้ท่านสมาชิกนะคะทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าอิทธิพลของดวงดาวดาวราหูนี้มีผลกระทบอย่างไรนะคะต่อชีวิตท่านนะคะแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ